สวอ้อสวัสดีครับเด็กๆ มีใครมากันแล้วบ้างครับ คือว่าตอนเนี้ย พวกพี่อะกำลัง มาซื้อหมวกใหม่อยู่นะ พวกพี่ไม่รู้เลยเหรอว่าจะซื้อหมวกไหนดี อืม ว้าว เจอหมวกนี้ด้วยแฮะ นี่ไงหมวกนี้ไง สองอันพอดี นี่โรแมนซ์นายไม่ต้องเลือกแล้วแหละ นี่ฉันเลือกให้แล้ว ชื่อ ใส่ดูดิ เฮ้ย ชื่อ โอ้โห เหมือนเด๊ะเลยจะแบบ มันเหมือนเดิม โอ้โห เหมือนเด๊ะเลยและเรากลับบ้านกันเถอะ อืม เราน่าจะวับออกไปได้นะทางเนี้ย เราน่าจะวับออกไปได้ทางนี้นะ ชิบ เราวับออกไปเล่นกันหน่อยดีกว่า อันได้รับตัดเลยเอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไม เดี๋ยวนี้ดีโรแมนซ์นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมอะทำไมมีดาบอยู่ตรงนี้อะ ไม่ได้ นี่ รู้ไหมว่าฉันหยุด วิญญาณฉันยังถูกขังอยู่ในนี้อยู่คนอื่นตายแล้วฉันตายแล้วเหมือนกันแต่ว่าวิญญาณฉัน ยังอยู่ในนี้ พาฉันออกไปทีดี เสียงจิโน่นี่นา จิโน่นั่นนายเหรอเออ พาฉันออกไปทีได้ อืมพวกเราจะพาจิโน่เข้าไปอยู่ในนั้น เดี๋ยวนี้กันนะจิโน่ เดี๋ยวพวกเราช่วยหาช่วยหาทางหนีทีหลัง คิดว่าเราต้องมีเตียงแล้วเพราะว่าจริงนะ ต้องมีเตียงใช่ไหม เอาทีรูไปเลย เฮ้ย จะเอาเตียงแบบนั้นไปให้เหรอ ไม่ใช่เรามีสีดำนี่นะ เยอะไหมโซดา ทุกๆครั้งที่เจอ เธอคือโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป โอ้โอ้ โอ้โอ้ เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าที่คอยจะหนัก นี่กลับมาแล้ว นี่พวกเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ จีนู งูหาว หาวอ่ะ ง่วงจังเลยแฮะ นี่อย่ามาว่าเราดีสิเราต้องหา พวกเราตอนนี้พวกเราจะต้องหาวิธีที่จะ ที่จะพาจีนูกลับ กลับสู่ร่างเดิมได้นะ ดูน่ะจีนู นั่งตรงนี้ไปก่อนนะ อืมเจ็บ โอเค เดี๋ยววางอาหารไว้ตรงนี้แล้วกัน วางอาหารไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ที่ โอเคก่อนอื่นเราจะทำไงดี ฉันว่านะเราต้องหาเงินหาเงินก่อนเพราะเราเงินน้อยไง เออก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ ออกกันเถอะ ที่ เออเราไปตรงไหนดีครับ อาฮ่า อาฮ่าอะไรฮะ ก็สนามเด็กเล่นเนี่ยแหละ เห็นว่าคนเยอะดี เห็นมีคนเยอะดี โอ้โหจะเอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย นั่นแผงอีลาโซดาป๊อปเนี่ยแหละจริง เออเออ เออเออ เออ พอได้ก็ต้องไว้ให้ให้เจ้านั้นมาเติมเต็มให้ให้ไปเป็ดหวานมันจะย่างบ่อพอให้จะสวงแล้ว รักคุณ โตน้อยๆหิวข้าวๆบอกกินเหล้าเจ้ากินแต่โซดาให้เธอเธอจะกินโซดาให้เธอเธอจะอีลาให้เธอจะบ้านหายสาให้เธอจะจะเหนียน ก็ก็นั่นนั่นก็นั่นนั่นเด้อนั่นนั่น วันนี้ค่อยขอว่าไปใส่ ถ้าตอนนี้บ่มีบ่มีเวลาแล้ว เจ้าเป็นของคอยแล้วขอพ่อแม่เป็นบ่ พอคอยนั้นก็ต้องการเจ้าของเล็กที่คอยดื่มเจ้าสดชื่นเฮ้ อีลาโซดาปับ คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อ คอยคิดถึงไงเจ้าเด้อครั้งแรกที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป ดื่มเท่าไรก็สดชื่นใครเท่าไรก็ดอกเด้อ เจ้าคือโซดาป๊อปอีละโซดาป๊อป โอ้โอ้ โอ้โอ้ อีละโซดาป๊อป อ่ะให้ใครเบิกได้ละอ่ะแค่อีนี่เหรอซื้อมาละก็อายไปละ ใครเขาหันมาแล้วคอย คอยรักโซดาป๊อปผู้เดียวคอยรัก ใครผู้ใด คอยรักโซดาป๊อปผู้เดียว เจ้า เจ้าคือคนที่คอยวัดไว้ คอยอยากทิมเอาเจ้าไปใส่ คอยอยากดื่มโซดาโซดาโซดาป๊อปเธออยากดื่มโซดาเบบี้ คอยขอดื่มเลยจังใดก็บ่พอ คอยคิดถึงเจ้าเด้อครั้งแรกที่คอยดื่มเจ้าเจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป ดื่มเท่าไรก็สดชื่นให้เข้าไรก็ดอกเด้อเจ้าคือโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป โอ้โอ้ โอ้โอ้ เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าฮิตคอยจนนอก เจ้าฮิตคอยจนนอกจิ๊บ สวัสดีครับ ใครจุบจุบหักใครจุบหักเจ้าเด้ออีลาโซดาป๊อป น่าจะมีเงินเยอะพอแล้วมั้ย แต่เดี๋ยวเราเดี๋ยวพวกเราลองเข้าไปดูกันเถอะ อืม เด็กๆเด็กๆเด็กๆช่วย นี่ ใกล้จบแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาความลับเราก็จบแล้วนะรู้ไหม อือหือ แล้ววันนี้เราจะไปหาความลับกันที่ไหนนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปหาความลับกันที่เอ๊ะที่ไหนดีเนาะ ที่ ที่นั่นไง ที่นั่นไหนฮะ ไม่รู้เหรอฮะก็ที่สตาร์ดัสซิตี้ไงเมืองใหม่เมืองที่สามไง แต่ถ้าไปถึง ตรงนี้เลยเห็นไหม เอ้า ไม่ใช่หรอ นี่ไง แล้วเจน เดี๋ยวเราจะมาที่นี่เลยแต่ก่อนอื่นเราต้องมาที่นี่กันก่อน มาที่นี่ที่ไหนอะ ก็ที่นี่ไงเราเราต้องเข้าไปก่อน นี่จะไปถ่ายไหนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็เห็นน้องๆเขาคอมเมนต์มาว่าอยากได้ อี พี สองกันหลายคนแล้วอ่ะ เอ่มนี่คืออะไรเอาออกไปเลยนะ นี่มันไม่เกี่ยวสักหน่อย ใครกันเนี่ยไม่เกี่ยวนะ ชื่อ ตอนนี้ไม่เกี่ยวเหมือนกัน เออประมาณนี้เลย ชิป อ่าได้ไปแล้ว นี่ And I get to make a little higher. Give me your desire. Watch me set your world on fire. Now that you can't look away. Nobody's coming to save you. อ่า แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วไหม นี่เดี๋ยวเราเสกนี่ไปเลยนี่ เอาไปก็ มาแล้ว แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรกันวะ อืม อันนี้อันแรกกัน อืมอันที่สอง อันนี้ไง ใช่ลืมไปได้ยังไงนะว่าอันนี้ เจนเจ เลื่อนมาตรงนี้เลย อันนี้ไง ส่วนอันสุดท้ายนี่คือท่าจบเราทำท่าเหมือนกัน ใช่ นี่ไปกันเถอะ ไปไปกัน อืมเราต้องไปหาใครคนนี้ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย แต่ นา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  เอโรงหนังอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ ไม่เคยมาที่นี่เลยอะ อ๋อน่าจะที่นี่นะ โอเคนี่ถ้าเรามาดูหนังของพวกเรากันเถอะ อืม อืมใช่แล้วนะ ใจให้หน่อย แทนแทนเห็นไหมครับ นี่ทุกคนน่าจะเห็นอันนี้ใช่ไหมชิบชิบ นี่นี่แหละครับ คือของที่เราตามหา นี่แหละครับคือของที่เราตามหาอยู่ นี่ เย้ งั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับงั้นถ้าเกิดว่าใครที่รู้รู้ว่าเราสามารถฟื้นคืนชีพพี่จินูยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับและจะได้ และจะได้รับแล้วพวกพี่ และพี่สัจบอยจะพาไปผจญภัย ที่ไหนต่อกัน ไว้เจอกันครั้งหน้านะจะได้รู้ไงว่าพี่สัจบอย ว่าพี่สัจบอยสองคนนี้จะพาเด็กๆไป ไป ไปไขความลับที่ไหนอีก งั้นวันนี้ขอตัวลาไปกันนะครับ อย่าลืมกดติดกดกระดิ่งไว้ไม่ให้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ให้ แจ้งเตือนเอาไว้ไม่ให้ใคร ไม่ให้ใครพลาดคลิปต่อคลิปอื่นๆนะแล้วก็บอกก่อนนะจ๊ะว่า อย่าลืมเลยนะ อย่าลืมกดติดตามพี่เลยนะถ้าไม่กดติดตามพี่เดี๋ยวพี่จะใครบอกเลยนะจ๊ะใครที่ไม่กดติดตามพี่เดี๋ยวพี่จะไปกินวิญญาณคนนั้นแหละ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย